สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกสรแนวน้อย ตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคมค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ไร่หยาดฟ้าค่ะ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรค่ะ เราไปรับชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพามาทัวร์ไร่หยาดฟ้า อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บึงบัวค่ะ จะพาทุกคนมาชมบัวนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนเดินทั่วบริเวณค่ะ นะคะก็จะมีบัวหลวงนะคะ แล้วก็จะเป็นบัวนะคะ หนูจะพาทุกท่านเดินชมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีทุกคนมาถ่ายรูปค่ะ เป็นเพื่อนๆของหนูเองค่ะ ที่พากันมาถ่ายรูปค่ะ ที่นี่สวยมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองมาดูลองมาเที่ยวดูนะคะ ก็จะมีแบบให้เรามาผ่อนคลายมาทำอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะนี่ค่ะพาทุกคนเดินทัวร์บ้างคะทุกคนสำหรับที่หนูพามาทัวร์ ถ้าใครสนใจจะมานะคะ ก็มาที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยากให้ให้ทุกคนลองมาดูค่ะสำหรับวันนี้หนูก็ขอบขอขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ